สวัสดีครับ ได้เวลาสุโกยเฟสวันพีซ Treasure Cruise กันอีกแล้วนะครับ อ่าแล้วเรามีอีก ไอ ดี หนึ่งทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ผลนะฮะ เรายิง สิบบวกหนึ่งเหมือนเดิม ไปกันเลย เงินหนึ่ง เงินสอง เงินสาม อือหือ เงินสี่ เงินห้า โอ้ ไม่ต่างกับตอนเที่ยงเลย โอ้ คายะมาเต็ม โอ้ อ่ะ หมาแดง ไอดีนี้มีอาคาอินุนะ ได้เพื่อนละ หมาแดง <laughs> ลูฟี่ อ้าวแล้ว โอนิงุโมะ ได้ข่าวว่านั่นมัน ฟูลทีมของไอ้นี่นี่ อ่า ไม่รู้แหละ แต่ไม่ใช่หมาแดงอะ อ้าว อื้อหือ เลดพลโทยิงด้วย โมมองก้านะฮะ โอ้โห พลโทตามมาติดๆ เดี๋ยวปรับโฟกัสแป๊บหนึ่ง โฟกัสไปไหนเนี่ย ปรับไม่ได้แล้วเหรอ ไม่เป็นไร โอเค มาแล้ว ซูรุครับ ไป เอามาแดงอีกแล้ว ชิริว เน่ เป็นไง แต่ไม่มี ไม่รู้ว่ามีแต่ชิริว ไม่มีเมาโก้อะ เล่นได้ปะ อืม ลุงไอซ์ เอาละ ไปสุดท้าย โอ้โห เบอร์เจส แล้วก็ ก็โอเคนะฮะ เราลุ้นไปแถมกัน อืม เป็นใบทองครับ อืม โดสุนปะ จำชื่อไม่ได้ ละ โอเคครับผม ก็ หมดไป ห้าสิบ ใบนะ เอ้ย ห้าสิบ ผลนะครับ ดูแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ดีหรูหราอะไร แล้วก็แต่ก็ไม่ได้เร็วเหมือน ไอ ดี หลักครับ ก็พอ พอไปได้อยู่มั้ง เนาะ โอเคก็สำหรับ อ่า คลิปนี้ก็ อ่า ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ